อ๋อตัว น้ำแตกตัวบ่
อืม
เฮ้ยพี่น้อง ขมลำๆสดๆมาเลย
ครับสบายดีพ
ครับสบายดี พ่อแม่พี่น้องเออมื้อนี้
ี่น้อง มื้อนี้ก็พบพ้อกับช่องแก้วตาสกินเฮดคือเก่าเนาะ อ่าเมนูเฮามีหยังมื้อนี้
เมนูมื้อนี้โอ้มี
ในการกินมื้อนี้ เออลาบ
ลาบมื้อนี้
ลาบเนื้อเด้อ
ลาบดิบตับคักๆนี่
อย่าทิ้งอย่าทิ้ง
คักๆเลยพี่น้องมื้อนี้
อืม
มีลาบมื้อนี้ครับ ต้ม ต้มมีผักโอ้เป็นส่วนเลย
ผักลายผักแตงคุณมักถั่ว
หมักแตงครบเบิดมื้อนี้
เพชรแดงๆ
บู๊
นี่
หมักเผ็ด
เป็นส่วนคือเก่าพี่น้องเลยพักเลย
เออ คักมื้อนี้
เอามากินกันเด้อ
พลาดบ่ได้ ต้องแม่นข้าวเหนียวเฮาบู๊ยเต็มตีบพี่น้อง
เหนียวเด้อสำนี้ก็พอแล้ว
มา ข้าวเช้าบ่ข้าวสวยกันมากินนำกัน เออ
อ่าจวดจวดเด้อจวดจวดกันเด้อโอ้ข้าวเหนียวฮ้อนๆนี่
มามาเลย เหนียวฮ้อนๆคำใหญ่ๆเฮามึงดู
อ่า
ลาบ เสนอเพิ่นได้แม่ลาบนี่ซื้อใส่นี่
อยู่หานแม่กาเด้อ
เออ
อ่าทางคอยรถคอยคนสวรรค์นะขวามือหาจากบ้านไหน เดี๋ยวสิเอารูปเพิ่นขึ้น ให้เบิ่งกับเบอร์โทรเพิ่นอาหารเพิ่นตั้งอยู่แถวใดนะ มามานํกันป้าเถอะผู้
ก็คือ
โทษเนาะ
อืม
ผักเฮาก็ ส่วนหนึ่งก็เก็บอยู่สวนนะส่วนหนึ่งก็ เพิ่นแถมมากับลาบมาละ
ดึงหมกแตงเอาฝันเลย
อ๋อ
อืมต้ม ครับ
มาเด้อมาเด้อกินกันเด้อ
โอ้
ข้าวเช้าเฮาเนาะอาจจะเป็นข้าวเที่ยง
แม่น
พี่น้องหลายๆคนนั่นล่ะ ตอนนี้มันก็ เหยียบสิบโมงแล้ว
มาน้อง มาเด้อหาข้าวหาน้ำมากินน้ำกันเด้อ
อืม
โอ้นี่ ขำใหญ่ไปเลย
หมกแตงอ่ะจับคนว่าพี่อ่ะ
หมอหมอ หมอ
อืม
โอ้เสียงเบิ้ลรถ อันมีเสียงอะไรรบกวนก็ขออภัยเด้อ แคมทางคือเก่าสถานที่เนาะ
เสียงรบกวนก็
อยู่หานเพิ่น
บืดบืดปัดปัดนั่นแหละ
อาจจะมีเสียงรถนะ เพราะว่าหานกงกันข้ามนี่ก็ หานซ่อมแปลงรถนะ
โอ้เผ็ด
ยับต่อไปอีกหน่อยนึงก่อน เป็นด้านกวดกาของเจ้าหน้าที่เพิ่น ด้านตำรวจจราจร อาจจะมีรถเสียงรถดังแน่
มาเด้อเนาะ อืม
อืม นี่ก็มีวักเบาแน่วักเบาแน่
คักอีหลีพี่น้อง ลาบขมอ่ำๆ อืม ราคาบ่แพง ซื้อเพิ่นเท่าไหร่
อ่าเพิ่นขายเป็นชุดเนอชุดหนึ่งสิบห้าพัน
อืม อยากตั้งพิเศษได้ที่
ห้าพันกีบ อ่า สั่งพิเศษก็ได้
อื
ต้มก็ห้าพันสั่งพิเศษก็ได้ต้มอ่ะ
ม
ได้ยินเพิ่นว่าถ้ากินเนื้อต้องกินผักหลายๆเด้อ ให้มันกันย่อยไปนำ
อืม
อืม
อ๋อตัว คักเลยเด้ อืมผักเขาครบบัดเนาะ
ผมครับ
พวกผักกาด อืม เอา เอา กินมันครบแล้วแหละเอากันเลย กระถินนี่เด้เนาะ
นี่ก็เป็นน้ำ
กระถินนี่
ปริห้อน
กระถินนี่เก็บอยู่ห้องที่
อยู่ห้อง
อืมธรรมศาสตร์เบิ้เนาะ เอาตัว คำนี้ อืม
ผมมุมหลายๆผักเนี่ย มักเคี้ยวกันนะ
น้ำต้ม คักไว้น้ำต้ม
อืม
โอ้ซื้อซีมึงเด้อพี่น้องเด้อทางสวรรค์เขตนะโอ้คักพักพักเพิ่นแหมมาเบิดเลยบ่มีแต่บักแตงอืมแตงเอาซื้อเอาคุยคำใหญ่ๆเลยโอ้
ต้องเอาผักหลาย
เอากี่เรื่องเพิ่นแถมไหม
ๆอืม
อืมก็น้ำแตกตัวบ่
อืม
เฮ้ยพี่น้องขมลำลำสดๆมาเลยอืม
จะมาปีผัก
โอ้การประเภทใส่เหงื่อแตกมากระบะอืมอืมอ๋อตัวไปกันเลยเอาตัวเข้าบ้านมา
อากาศก็พอดีพี่น้องเอ้ยบ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาวบัดนี้พายุก็หมดแล้วคืนนี้ก็ออกมานั่งเล่นอยู่หน้าห้องคืนนี้ว่าโอ้เดือนออกคืนนี้
บ่
อ้อโอ้เดือนแจ้งคักเลยคืนนี้
อ๋อมันมือดอกภาษาเลย
อืม
มือดอกภาษาเลยออกภาษาลาพระเจ้าแต่เจ้าลูกกับเมียกะลูกกับเมียกะจัดแล้วแหละ
อะไรเนาะ
อืม
ผู้บางคนเขาก็งดเหล้างดเบียร์เนาะ
อืม
ช่วงเข้าพรรษาออกพรรษาเขาก็คือสิจัดหนักแหละ
อืม
เขาผมมีเข้าไม่ออกเอาจัดตลอดอืม เอาไหมกัด มากละคำให้พี่ๆน้องๆมึงดู
เผ็ดคือว่าซื้อเป็นโล เมื่อละวะ โพดที่กับเผ็ด จังเข้ากันได้เนาะ
อืม
ฮ้อนแน่จักหน่อยเนาะพี่น้อง โอ้ทำได้ไปเลย
อืม เอาเลยคำหนึ่ง อืม
อืม
เผ็ดนะ
เผ็ดนี่บ่เผ็ดป่ะ
อืม มันฮ้อนแล้ว เผ็ดเผ็ดนะ
ว้าว
อืม
เมื่อ
อยู่เลยเด้อพี่น้องเด้อ
คักจะดิ
อัดเข้าลายอ่ะ
อืม อ่ะ
อืม
ความสุดท้ายกันได้ป่ะ อืม
มาไหวแล้วเนาะ ให้เพิ่นคำนึงก็สิได้ล่าเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็บ่ไหวแล้ว บ่แม่นหยังแล้วเพิ่นก็ กระซิกกันทางข้างว่าพอแล้วพอแล้วว่า บ่ไหวแล้ว มีแต่พบพ้อกันคลิปใหม่เด้อ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง
อืม
ใครอยากให้เฮาเฮ็ดคลิปหยังเนาะกินหยังกะ คอมเมนต์กันเข้ามาเฮาสิพยายาม จัดให้ทุกเมนูเนาะ
อืม
เออ มีแต่ว่า
พ้อกันคลิปใหม่อ่ะละ
ติดตามกันไป
คลิปนี้กับพ้อกันเท่านี้ละ
อ่ะ
ลาสบายดีทุกคน